มันเลขสี่ตัว
ตัวใด
สี่เจ็ดแปดสี่
ตัวใดเกาะ
สี่เจ็ดแปดสี่เลขทะเบียนมันนั่นน่ะจื้อได้คักหลายบัดนี้ขายมันไปได้สามสองปีมาฝันเกี่ยวมันทีหนึ่งอยู่ออกตรงๆเลยเจ็ดแปดสี่งวดนั้น
อื ม
ฝันมันมันมามันมาถอยเอาหัวซุบลงปลา
ค่ะ ค่ะ
เลขท้ายมันออกตรงๆเลยเจ็ดแปดสี่งวดนั้นโอ้ยแต่กี้มันก็บ่ทันรู้จักซื้อเลขเนาะ
งวนฮะก็แตะกอนนั่นออกสามตัวเลยบ่
ออกสามตัวตรง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ค่ะ เอฟ ซี นะคะ มาหอดมาถึงคุณพ่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เอ่อสิบแปดเนาะพี่น้องนะคะ มาหอดมาถึงบ้านคุณพ่อแล้วสวัสดีจ้า
ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้แม่ยังคือน้ำแดงน้ำสมน้ำโคกแถวบ้านนี้
ถ้าอยากกินน้ำเสร็จแล้วก็มาให้ซื้อกิน
ฮะ ฮะ เอามาสู่แอดมินบอกกินป้าดอีพ่อสปอร์ตสมซื้ออีหลีติพี่น้องอุ้ย
ครับ
เอฟ ซี ฝากเงินมาให้ดิพ่อ
ครับผม
หลายบาทอยู่ดิเอ้าเอาอยู่ในนี่ล่ะ
ครับผม
เต็มซองเลยพี่น้อง นึกว่าบ่มีคนถือมันบ่แม่นตัวนี่เนาะโอ
ก็โชคดี้มันมันทุกคนนะครับ
ตัดผมไม่รอเลยมื้อนี้พี่น้อง
เขาไปตัดผมเมื่อนี้เขาไปโลตัสกันเลย
จ้า
แต่ว่าทาง
กับซื้อจักรยานมาให้หลานหน่อย
เกตตัง
ซื้อจักรยานใหม่พร้อม
เออ
แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ยังว่ามีสายบุญ
ป้าจะพอเพิ่นเซลๆเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ
หลานหน่อยอยากได้
โอ้
ก็แสดงความดีใจกับคุณพ่อด้วยนะครับ
ขนลุกเลยพ่ออีแม่เว้าเรื่องเลขพี่น้อง
ที่สายบุญนะครับ เพิ่นก็ได้นำเงินมามอบให้เป็นกำลังใจให้ข้างคุณพ่อนะครับ คุณพ่อสปอร์ตนะครับพ่อสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อ ก็ขออีกเด้อพ่อเด้อได้ยินข่าวว่าแต่แม่เพิ่นว่า
ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วก็ก็คือเก่าแล้วผมก็จั่งซี้คันคันได้แล้วคือคือแล้วเลย
<laughs> เดี๋ยว ครับ
ค่ะอ่า เอฟ ซีว่าสวัสดีคุณพ่ออีกครั้ง
แต่ว่าเครียดยากอยู่ดอก
พ่อสวัสดีอีกครั้งเด้อเอฟ
ครับสวัสดีครับ
ซี ว่าค่ะ ว่าจะไทยก็พ่อ
มามื้อคืนน่ะฝัน
ฟันแล้ว เดี๋ยว
ห้วยอัน
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอบอก เอฟ ซี ก่อนเด้อเพิ่นเปิดขึ้นมาเพิ่นจะได้ฮู้ว่า
ครับ
เอ่อแอดมินนะคะก็ได้เอ่อเอาซ่องขาวให้พ่อ เพราะว่าซ่องขาวเนี่ยคือผู้ที่โชคดีในงวดที่แล้วที่ภูมิเจ้าที่กับน้องกุมารเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกตัวใดก็พ่อ
งวดว่างหนึ่งนี่เพิ่นมาบอกแปดเจ็ด
นี่ละพี่น้องเอาโซ่เนี่ยโซ่โซ่
ครับผม นี่ครับ
ขอบคุณเพิ่นแน่คุณอัมพรนั่น
ผมขอบคุณครับ คุณอำพรครับ
ครับ
ขอให้โชคๆมั่นๆอีกเด้อ
ค่ะ แสดงว่าเพิ่นบ่กายเนาะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอาเลขเนาะ
ครับ
โอ้ไฮไลท์เด้อเต็มซองเด้อเงินอยู่ในซองน่ะเต็มซองเลยพี่น้อง
เพิ่นคนที่เพิ่นเคยเล่นเลขเพิ่นสิเพิ่นสิเบิ่งแล้วมันเข้าสามงวดซ้อนแล้วมันเว้นงวดหนึ่ง
เพิ่น คือเพิ่นบ่ทันได้อันนี้ดอกเพิ่นก็เพิ่งเบิ่งเพราะว่าเพิ่นเป็นแอดมินเอ้ยเฮาเพิ่นเพิ่นติดตามเจ๊ตัง
จ้ะ
ผู้เนี่ยเพิ่นเคยทำบุญมาตลอด
จ้ะ
แล้วเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นมักคลิปใดเพิ่นก็จะเอาตัวเลขของคลิปนั้นแต่ว่าเบิ่งเพิ่นอาจจะบ่เอาทุกคลิปสิแม่พ่อ
ให้โชคๆมันๆเลยจ้ะคุณพ่อในงวดที่มาให้
อืม <chuckles>
จ้ะ
มันนำกันสามตัว
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์อีพ่อสะก่อน
หายได้ตับสามสี่งวดติดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์อีพ่อสะก่อนจังสิไปสัมภาษณ์อีแม่เนาะเอาโอเคเอาพ่อเว้าก่อนบัดนี้
แต่ว่าคันเพิ่นให้เพิ่นจะให้สาม
ว่าจะได้เกาะ
อันเริ่มต้นจากไสเนาะบัดนี้ <chuckles>
บัดนี้ก็คือขอบคุณแอดอันขอบคุณ เอฟ ซี แหล้วเนาะ
ครับผม
บัดนี้อยากฟังได้บัดนี้ว่า ฝันว่าจังไดนั่นแหม
โอ้ย ฟังความฝัน
<laughs> แม่น
ฝันก็เมื่อคืนนี่ครับมาฝันเนาะฟ้าฮ้องตึมตั้มตึมตัวนอนนอนหลับนั่นนอนหลับแล้วก็ว่าฟ้าฮ้องฟ้าหยังแห้ง
เดี๋ยวเบิ่งกล้องแหน่
บะบัดนี้ก็เลย
จ้ะ
ในฝันน่ะโอ้ยกูลุกขึ้นไปเมี้ยนรถก่อนหน้าพะนะ
บ่เป็นหยังแม่ได้อยู่ ค่ะ
ว่าว่าน้ำสิสาดเข้ารถฝนแห้งว่าซั่นสาดคันมาเมี้ยนรถบัดบ่แม่นรถคันนี้บัดนี้มันมันรถคันเก่าพุ่นบัดนี้รถตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบพุ่นน่ะรถคันนั้น
จ้ะพ่อ โอ้
เอ้ามันคือบ่จอดอยู่นี่รถคันนี้ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็มาเบิ่งมันก็บ่แม่นคันนี้เบิ่งจั่งใดก็บ่แม่นคันนี้
อื ม ค่ะพ่อ
มามามันเป็นรถนิสสันรถคันนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็เอ้ามันคือมาจอดอยู่พี้บัดนี้วะ
อืม
รถคันนี้บ่เห็นเลยเด้
คันนี้บ่เห็นเลย
เห็นเป็นรถนิสสันบัดนี้
เป็นรถอีกคันหนึ่ง
คันเก่าคันตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดพุ่น
รถเจ้าของบ่
รถเจ้าของไปนอกมามาซื้อนะ
เอาอีกแล้วคันเก่ามาอีกแล้วพี่น้อง
<chuckles>
ทะเบียนรถหยังอะพ่อ
ทะเบียนมันงวดนี้แฮ่งซื้อง่ายงวดนี้ผมว่า มันเลขตัวเก่า มันเลขสี่ตัว
ตัวใด
สี่เจ็ดแปดสี่
ตัวใดเกาะ
สี่เจ็ดแปดสี่เลขทะเบียนมันนั่นน่ะจื่อได้คักหลายบัดนี้ขายมันไปได้สามสองปีมาฝันเกี่ยวมันทีหนึ่งอยู่ออกตรงๆเลยเจ็ดแปดสี่งวดนั้น
อื ม
ฝันมันมันมามันมาถอยเอาหัวซุบลงปลา
ค่ะ ค่ะ
เลขท้ายมันออกตรงๆเลยเจ็ดแปดสี่งวดนั้นโอ้ยแต่กี้มันก็บ่ทันรู้จักซื้อเลขเนาะ
งวดฮะก็แตะกอนนั่นออกสามตัวเลยบ่
ออกสามตัวตรง
ปาด
บัดนี้เขาก็มาเห็นอีกเมื่อคืนเอ้า
ค่ะ
รถคันนี้คือมาจอดอยู่นี่ว่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็คันเป็นเลขมามันก็บ่เป็นเลขหลายตัวเลขตัวเก่าเราก็บ่ซื้อบ่อันเจ็ดแปดหั่นน่ะ
อื ม แม่น
เราก็สิซื้อแต่สี่เจ็ดสี่แปดเท่านั้น <laughs> กับเราตัดสามตัวเท่านั้น
ค่ะ <laughs> ค่ะพ่อ ฝันแล้วเด้พี่น้องฟังความฝันอีพ่อคักๆเด้อนะคะพ่อเพิ่นเว้าเกี่ยวกับตัวเลขของ
โอ้ รถรถคันเก่ารถเก่า
รถคันเก่ารถเก่า
มาจอดอยู่ <chuckles> มาจอดอยู่นี่สิมาเมียนน่ะฝนตกฟ้าฮ้องอะไรในฝันน่ะ
ค่ะ
ฝนตกแห้งแล้วก็เลยสิมาเมียนสิมาปกรถย้านน้ำเข้ารถ
ค่ะ
มาผัดบ่มันบ่แม่นรถคันนี้บัดนี้
อืม
ถ้าเป็นรถคันเก่าเอ้ารถคันนี้เป็นหยังคือมาจอดอยู่นี้
ค่ะ
ก็ย่างไปเบิ่งป้ายทะเบียนมันก็เลยคิดว่าเอ้ามันก็รถคันเก่าอีหลีมันบ่แม่นรถคันนี้
ค่ะ อืม ไปเบิ่งก็บ่แม่นรถคันนี้เด้อว่าติ
บ่บ่แม่น <chuckles>
เป็นรถคันเก่าคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
รถคันเก่า ตั้งแต่
อืม
ปีสี่หนึ่งมันจักปีแล้วนี่
นับก็ดู
สี่หนึ่งหกเจ็ดประมาณยี่สิบแหละครับ
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีครับ
ห้าหก หกสิบ
มันคือมาเกี่ยวอยู่บัดนี่
ครับ
ยี่สิบสองปีเนาะ
สี่หนึ่งมันบ่แม่นยี่สิบสองปีมัน
ฮะแม่นจะ
แต่พ่อบ่เคย
หกแปด
บอกสี่หนึ่งห้าหก
ฝันเกี่ยวเลยบ่พ่อรถคันนี้
เคยฝัน
ตั้งแต่
ยี่สิบกว่าปี
เกี่ยวตั้งหลายปีแล้วมันออกสามตัวตรงเรื่องงวดที่ฝันนั่น
ครับ ครับ
อืม
มันออกเจ็ดแปดสี่จำได้เท่าซุมื้อ
ค่ะ อืม
ตะกี้บ่บ่ซื้อเลข
ซื้อบ่เป็นแมันบ่
เออบ่ซื้อจักเที่ยตะกี้ซื้อเลข
จ้า บัดนี้ซื้อบ่บัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้
ซื้อเป็นแล้วเนาะ อ่า
ว่าแต่แต่แต่ฝันซื้อโลด
ครับ
ค่ะ
พวกผู้เฒ่า
ว่าว่าแต่พันนี่เอาเลยติ
ครับ
พวกผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้โสกันมาคือเก่าบ่พ่อ
บ่มิดมิด
บ่ครับ
มีมีแต่คืนวานนี่ล่ะ
อืม
มาก็บ่ได้มาโสกันนี่มาก็มาจักเอา เอาอิหยังก็ล่ะเอากระต่าตาอั่นขอดผ้าขาวมาให้ซื่อ
คืนแรกก็คือฝันอ่าเพิ่นนั่นเอากันใส่กระตาบ่ผ้าขาวใส่กระตาบ่
ผ้าขอดผ้าขาวจนว่ามามามานั่งคิดอยู่นี่ผู้เดียวอ้าวที่ให้กูบวชบ่ <laughs> เอาผ้าขาวมาให้
อ๋อ
แต่ยังบ่เป็นตัวเลขนะครับเนาะ
อัน
บ่เป็นตัวเลข
บาง
และ
แต่ว่ามื้อคืน
คน
คืนแรก
นี่เป็นเป็นแท้มื้อคืนนี่
บางคน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าไอ้สงสัยเขาอยากจะให้ทำบุญให้ว่าซั่นหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาซื่อดอกว่าหนูก็บ่รู้
แต่ว่าผมก็บ่กล้าไปถามนี่ว่าคันสิเรื่องทำบุญก็ย้านเพิ่นบ่มาบอกอีกเนาะมันเคยเป็นเนาะ
ครับ
มันหลุดไปโดนเด้
ส่วนมากเพิ่นจะให้อย่างเดียวเนาะพ่อเนาะเพิ่นบ่อยากได้หยัง
เพิ่นมีแต่ให้นะ
ก็ก็แล้วแต่พ่อเพราะว่าเฮาเฮาบ่รู้ดอกก็แค่เว้าให้ฟังซื่อๆเพราะว่าไอ้แล้วแต่พ่อสิเฮ็ดคือเอาให้เพิ่นหรือว่าเฮ็ดจั่งใดก็มันอยู่ในพ่อเพราะว่าพ่อจะรู้ดีที่สุด
แต่ว่าซุมื้อนี้บ่กล้าไปเว้านำอย่างหลายก็ยามนอนก็กราบเว้าหาซื่อๆแต่ว่ายามมื้อเช้าลางมื้อตื่นแต่ดึกก็นึ่งข้าวไปใส่บาตร
อืม
ครับ
เท่านั้นเราสิเราสิว่าให้นี่ย้านมันผิดอีกคือเก่า
แต่พ่อฝันตอนนั้นมันออกสามตัวท้ายเลยเนาะพ่อ
<laughs> สามตัวตรงนะ
ครับ จริงๆทะเบียนรถมีสี่ตัวแม่นบ่พ่อ
ทะเบียนสี่แปดเจ็ดสี่ทะเบียนมันน่ะ
สี่แปดเจ็ดสี่ อืม
คันเราตัดไปเลขสองตัวมันก็มีแต่สี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
อั่นบัดนี้เจ็ดแปดเราก็บ่เอาแล้วมันเราก็ออกเนาะ
ครับก็ตัดออกง่ายๆบ่ครับพ่อ
ตัดออกง่ายๆเลยบัดนี้เราก็ซื้ออั่นเลขสามตัวนั่นตั่ว
ตัวใดล่ะพ่อสามตัว
สี่ตัวหลังครับ
สามตัวเดียวตัวใดก็ครับ
สามตัวผมก็
ตัวนี้บ่ครับ
ว่าสิเอาตัวนั้นล่ะ
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
เคยได้โชคนะครับเนาะฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
ผมออกตรงๆเลยโอ้บ่แม่นเดะนี่สี่เจ็ด
แปดสี่
สี่เจ็ดแปดสี่เท่า
อ๋อ ให้บุญธรรมเขียนผิดเรื่อยๆ สลับ สลับตำแหน่ง
แต่ว่ามันเราเฮ็ดไปไสก็อยู่ในอยู่ในวงนี้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
ใส่ขัวว่างไว้นั่นล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ชัดๆนะครับ
อยู่เด้ ซี่หยังเกาะ
มันก็ สี่เจ็ดแปดสี่ครับ
สี่เจ็ด สี่เจ็ดแปดสี่
เขียนไหมชัดๆงามๆให้
ครับ
เอฟ ซี มันหมานอีกแน่เด้อเพิ่นเห็นหน่อย
ขอเจ้าที่เจ้าทางเนื้อพอเด้อให้เพิ่นให้โชคให้ลาภจัก
ก็ ไหว้หัวบ่นอนก็ให้มาขอให้มาบอกอยู่
สี่งวดห้างวดติด ครับ
แต่ว่าสิไปจุดธูปบอกคือเก่าหั้นบ่บ่เฮ็ดเพราะว่ามันมันเคยเป็นมาแล้ว
อืม
อีกจักพักหนึ่งนะอย่าหมุนหลาย
ค่ะ
เสื้อผ้าหลาย
ฝันก็เกี่ยวกับรถคันนี้เนาะค่ะพ่อ
ครับ เกี่ยวกับรถคันนี้
เพิ่นเพิ่นเคยให้โชค
พ่อคิดว่าจั่งใด
บ่ได้คิดหยังเลยคิดใส่อันตัวนี้ตรงๆโลด
หึบ่ได้คิดหยัง
<laughs> บ่คิดหยังเลย
คิดแต่ว่ามันสิได้ตัวนี้บ่
เออ บางหนึ่งว่าว่าขี่ขี่มอไซค์เก่าบ่
เพิ่น อืม
มันก็ยังบ่เห็นชัดปานนี้
โอ
อันนี้เห็นชัดเห็นรถจนว่าจนว่าได้ไปย่างเลาะเบิ่งเอ้า
้
รถกูคันนี้ คือมาจอดอยู่นี่
อ๋อ อันเอคันนั้นน่ะพ่อฝันว่าเป็นรถเก่า แต่ว่าทะเบียนรถน่ะมันบ่ได้เห็นในฝัน
อืม บ่เห็นในฝัน
แต่แค่จำได้ว่าทะเบียนนี้
แต่แค่จำได้
แต่ว่าตัวนี้น่ะเห็นทะเบียนชัดเลยบ่
บัดคันนี้มัน กว่าสิเห็นคักนี่ก็มาเบิ่งว่ามันเอ้ารถคันนี้มาถึงบัดนี้ก็ได้ย่างมามาทางหลังมาเบิ่งทะเบียนรถ เอ้า มันก็แม่นรถคันนั้นตั่วนี่มันมาจอดอยู่จั่งใดจั่งซี้
อืมน้องกุมารเขียนกุมารทองนำแหน่เพราะว่าส่วนมากตัวเลขของพ่อนี่จะมาจากน้องกุมารแล้วก็เจ้าที่เนาะพ่อ
ครับ
ก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังเด้อผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม่นอยู่บ่ฮึจั่งใด
ก็เชื่อส่วนบุคคลล่ะครับ
<laughs> บางคนบ่เชื่อเราก็บ่รู้แหล้วเนาะแล้วแต่เขา
คัน แก้ให้ฟังแล้วจั่งซี้คันผู้มักก็ซื้อคันผู้บ่บ่มักก็ธรรมดาเนาะ
จ้า
แต่ว่าเว้าพื้นผู้ฝันนี่อย่าไปคิดว่าสิบ่ซื้อเด้อ
ผู้ฝันนี่เอาบ่
<laughs> เอาแท้ๆล่ะ
จักเปอร์เซ็นต์
ฮ้วย
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่
บ่อันนี้บ่ประกันตัวเลขเด้อครับ เด้อ
บ่แม่นความว่าเจ้าของซื้ออยู่แล้วนี่
ความตั้งใจซื้อเต็มร้อยนะครับ
อ๋อคือความตั้งใจของเฮานี่มันเอาของเฮานี่
ครับ
เป็นร้อยเป็นล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ครับซื้อเต็มร้อยอยู่แล้ว
อันความเอานี่ แต่ว่าสิเอาตัวเท่าใดน่ะอีกเรื่องนึง
ครับ
สิประมาณนี้ได้อพี่น้องนะคะ สรุปก็คือวันนี้ วันนี้เราได้เอ่อ
อ่ะวันที่หนึ่ง
นำนะคะ สายบุญนะคะ ได้แบ่งปันมาให้กับคุณพ่อนะคะ ขอบคุณเอ่อสายบุญนะคะ คุณพี่อมพรนะคะ ที่แบ่งปันน้ำใจมาให้กับคุณพ่อนะคะ วันนี้เต็มซองเลยเนาะขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าเพิ่งเห็นครั้งแรกเพิ่นเพิ่นเห็นเทื่อแรกเพิ่นก็หมานเลย
อ่ะก็ขอให้บุญกุศลนะครับ ที่ได้ทำมานะครับ ก็ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับงวดหน้าก็ขอให้โชคดีเนาะแม่เนาะงวดหน้าก็อยาอันนั้นเด้อเจ้าที่เจ้าทางให้โชคให้ลาภลูกหลานอีกเด้อ
อ่ะเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งกระดูบานนี่พี่น้อง ให้ เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอ เป็น
บอกไม่ก็นะพ่อ
มันเลขสี่ตัวมันสี่เจ็ดแปดสี่มันก็เป็นเลขสามตัวล่ะ
สี่เจ็ดแปดสี่ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียวกันตัวหนึ่ง
เลขสี่ตัว
แต่ว่าเป็นเลขสามตัว
สี่
สี่เจ็ดแปดสี่
เจ็ด
เป็นทะเบียนรถนะพ่อเนาะ
ทะเบียนรถ
แปด
สี่เจ็ดแปดสี่นะครับ
อ่ะเขียนชัดๆแล้วก็ให้ถูกต้อง แต่ก็ให้ตัดเอาคือเก่า
ตัดเอาคือเก่า
ตอนเพิ่นให้โชคให้สามตัวท้ายด้วยบ่พ่อ
ตอนนั้นให้ให้เจ็ดแปดสี่ตรงๆเลยไง
แล้วก็ต้องเขียนเจ็ด
ครับเจ็ดแปด
งวดนั้นฟัน
แปด
สี่
เกี่ยวน่ะ
สี่
ครับ
ก็คือให้เฮาสามตัวตรงนี่ให้ตัดเอาเจ็ดแปดสี่แม่นบ่คะ
ครับเจ็ดแปดสี่
อืม สามตัวตรงเจ็ดแปดสี่แต่ว่าพี่น้องก็อย่าลืมกลับไปเด้เพราะว่าเราบ่รู้มันจะออกตัวใดเนาะ
ครับ จะให้ตัดสองตัวด้วยครับด้วยเพราะว่าคุณพ่อว่าเคยได้โชคสามตัวนะครับเขียนให้สามตัวนะครับกระตัดวินวินเอาสองตัวนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดและเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ
เจ็ดแปดมันออกแล้วจะไปเอาซะ <laughs>
ครับอ๋อครับ
เอาเสื้อมันออกบนอีกเด้
แต่มันบอกแต่
คันมันออกบน
<laughs> เห็นจะบอกศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะ
คันมันออกบนนี่ก็เต็มที่แล้ว
ตัดให้เพิ่นแหน่นี่เลี่ยงลงไปหัน มันจังชัดเจนนะเจตังว่า
อ่าโอเคเดี๋ยวจะตัดให้นะครับ
แห่งย่าน เอฟซี บ่ถูกอยู่ ก็อยากให้อีพ่อเรามีโชคเนาะ
จะได้ตัดให้ใจเย็นๆ
นี่เฮ็ดเลี่ยงลงมานี่คู่นี่
อ่ะจะได้ตัดให้นะครับ
เฮ็ดให้มันถูกต้องเลยนะ
แต่พ่อเพิ่นเคยโชคดีนะครับสามตัวคือเจ็ดแปดสี่นะครับ
อืม
ถ้าตัดวินวินพ่อ เจ็ดแปดแปดเจ็ด คือตัดไปเลยบอกครับตัวนี้
เขียนเลยให้เขา
ก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้ผู้สิมัก
บอกครับ
อ๋อ
ดอกหาผู้ลางคนก็บ่ได้ว่าตัวเก่าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเขียนนั่นเลย เขียนเบิดเลยสี่ตัวนี่ก็สิมีสี่สี่ เจ็ดสี่แปดสี่
ห่วย
มันสิหลายตัวครับ
มันสิหลายตัวโพด
มันสิหลายตัวเอาแต่เอาแต่แปดสี่กับเจ็ดสี่นั่น
เอา เอาเอาเท่านั้นครับ
เอาเอาเท่านั้นสันเอาเท่านั้นเอาตามใจพ่อ
เพราะว่าเจ็ดแปดมันออกแล้วและกลายเพิ่นกลับเอา
อืม
พ่อเจตังคือสิเอาหลาย
เลขสองตัว
เพราะว่า บ่มักคนผมก็เป็นคนบ่มักซื้อเลขเป่าพร้อมอะนะ
โอ้บ่มักคือคือ
เลขเป่าสิบ่ซื้อเลย
โอ้ยพ่อย่านเปลืองเงินพี่น้อง
เอาจังสี่เดี๋ยว
ให้เจตังกันไว้หมด
คันตาเพิ่นบ่ฝันซ้อนนั่นคือคือแล้วแล้ว
อากระทาฟังอีแม่อีกเทื่อนึงพร้อม
ครับ
ถ้าฟังของแม่พร้อมอีกเทื่อนึง ครับ
คือเพิ่นใหายแล้ว
อันนี้คือฝันคืนที่สองได้ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
อืม
ฝันเมื่อคืนเนาะพ่อ
ตอนเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ฟ้ามันฮ้อง
แสดง
ฝันว่าฝนตกอยู่ฝนก็ตกจริงอยู่แต่ว่าในฝันว่าฟ้าฮ้องแฮงสิบ่เมียนรถซั่นเด้
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าน้องกุมารเพิ่นได้ครบแล้วเนาะของหวานเพิ่นได้ขนมสั้นแล้ว ขนมสั้นสีแดงน้ำแดงก็ได้แล้ว
พ่อ
ครับผม
<laughs> เพิ่นมาเข้าฝันเลยเมื่อคืน
อาหารนามาเนี่ย
ครับผม
ถ่ายรูปพร้อม เดี๋ยวพ่อเอาไหม ให้ถึงอีกเด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามาเบิ่งในคลิปนี้ให้โชคให้หมาน
ครับมั่นใจหลายเติบอยู่งวดนี้ก็ได้
ใส่ ฮะ
มั่นใจหลายเติบอยู่
มันใจร้ายเติบบ่
ครับ
อ้าว
ถ้าฝันเกี่ยวกับทะเบียนคันมันเคยออกนะพ่อ
มัน ใส่พ่อ
เคยออกสามตัวตรงเลยบ่พ่อ
เคยออกตรงๆเลยเลขรถคันนี้
เจ็ดแปดสี่เลยบ่พ่อ
งวดนั้นก็ฝันว่าหัวเพิ่นสุบเข้าป่า
ครับ
หัวสุบเข้าป่าเอาท้ายออกมา
อืม
โอ้ยบ่ได้กลับเนาะเลขแต่กี้มันบ่เล่นจังได้ปานนี้เล่นกัน
ค่ะ
ก็ยี่สิบปีขึ้นหลังก็เล่นตัวละบาทสอง
สมัยสมัยแต่ดึกดำบรรพ์บาทสองบาทห้าบาทนี่หลายแล้วเด้
เออเท่านั้นโอ้ย สองบาทเท่านั้นบ่บ่ฮอดจักเทื่อห้าบาท
บ่ เนาะ
แสดงว่ายี่สิบกว่าปีคอยมาฝันเกี่ยวกับรถคันนี้
นี่ล่ะยี่สิบกว่าปีนี่
ครับ
อืม
เราก็ฝันเห็นอีกนี่
ครับ
นอนจากทุ่ม
นอน สามสี่ ทุ่มพู้นเดะค่อยนอนหลับ
เพื่อสิเฮ็ดหันเฮ็ดนี่แล้ว
ครับ
นั่งเล่นเบิ่งข่าวแหน่จักหน่อยจั่งซี้เนาะ
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งไอ้มวย
อ๋อ
เปิดเบิ่งมวย
ค่ะ
มวยจบแล้วเบิ่งข่าว อั่นช่องยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นว่าบ่ให้หลายตัวมันสิเปลืองทุนนะครับ เอาแขนแขนแปดสี่เจ็ดสี่ไปเลยนะครับสามตัวก็เจ็ดแปดสี่นะครับเพิ่นบ่ให้ตัด สี่สี่พ่อว่าก็บ่ต้องเอาดอกเพิ่นว่า
สี่สี่กับ อั่น เจ็ดแปดนั่น
ครับ แต่กับกับผมมันก็เขียนให้
มันจั่งใดล่ะ
เอฟ ซี อยู่ครับ เพื่อเพิ่นน่ะมักนำจังซี่นะครับ
ฮะ
ผมก็เขียนให้เบิดอยู่
อีหยังเกาะซีซีกับอีหยังเกาะ
สี่สี่กับเจ็ดแปดนี่
ครับ
มันเป็นไปได้อยู่บ่
ครับ <laughs>
อ๋อ
<laughs>
อันเว้าให้ฟังซื่อๆให้พี่น้องกันเอาพ่อเพิ่นสิเน้นแค่สองตัว
เออ เออเอาแต่ตัวเน้นนั่นล่ะ อะตัวนั้นแล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอา
อืม ตัวนั้นให้มันเป็นตัวรองแต่บ่เขียนใส่กระดาษ
ครับ
เอาล่ะบุญธรรมมาเจ๊ตังสิได้เดินทางไปไกลอยู่เด้มื้อนี้สิไปอุดรเดี๋ยวมันสิ
ครับ
นัดหมู่มันไว้มันต้องถึงเวลานะคะ เพราะว่าก่อนที่สิไปอุดรเลยมาขอตัวเลขแนวทางกับคุณพ่อกับสายบุญเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะเจ๊ตังก็เลยเดินทางมานะคะเอา
เดินทางมาก่อนนะครับ ก็จะกลับมาจากอุดรก็เป็นอาทิตย์นะครับ
อืม
เก็บตั้งกาได้นำเงินมาให้กับคุณพ่อสปอร์ตนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี สายบุญนะครับเพิ่นได้มอบให้กับคุณพ่อนะครับ
ร่วมทำบุญนะคะ ขอบคุณคุณอัมพรนะคะ ที่แบ่งปันน้ำใจมาให้กับคุณพ่อ ถ้าเอ่อได้ดูแล้วตอนนี้ก็ให้คุณพ่อพ่อเรียบร้อยแล้วเด้อนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นเพียงความฝันเด้อพี่น้อง ชอบกระจัด คัดกระพาน มักบ่มักยังไงให้พิจารณาเอาในตัวของเจ้าของเองเท่านั้นเด้อบ่มีไผฮู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ แม่นบ่พ่อ
ครับ
เอาพ่อย้ำความฝันเราความฝันให้ฟังอีกจักหน่อยกับพร้อมตัวเลข
กับความฝันนี่ก็ฝันว่าฟ้ามันร้องแรงสิมาเมี้ยนรถคันนี้ แต่ว่าบัดลูกออกมาเมี้ยนมันบัดบ่แม่นรถคันนี้มันผัดเป็นรถเก่าแต่สมัยยี่สิบกว่าปีพู้นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นรถคันเก่า
แต่มาจอดอยู่นี่
ครับ
ค่ะ อืม
คัน คันสงสัยก็เลยย่างมาเบิ่งป้ายทะเบียนมัน ป้ายทะเบียนมันก็เป็นรถคันนั้นอีหลีคันเก่าหั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็สิจั่งใดบัดนี้ก็ไปจั่งใดมาจั่งใดก็รู้เมีย
ครับ
อืม
ถ้าเพิ่นมาบอกแบบนี้จะบ่มาเข้าฝันอีกเลยแม่นบ่ครับ
ยากอยู่บัดนี้
ครับ
นอนดีอยู่ดอกบัดนี้ <laughs>
<laughs> เพื่อภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกเนาะครับเนาะ
แต่แต่ว่าคัน
เดี๋ยวจะ
คันมันมาบอกอีกก็บ่ บ่หนีตัวเก่าเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
ครับ ครับ
คิดว่าจังซั่น
เดี๋ยวผมจะมาตามโค้งสุดท้ายเด้อพ่อเด้อไกลๆมือเด้อพ่อเด้อ
แต่เก่า ครับ ครับ
ไกลๆมือเดี๋ยวจะมาตามพ่ออีก
คันมัน คันมันมาอีกถ้าเบิ่งเด้อคันมันมาอีกบ่ บ่หนีตัวเก่าดอก
ครับ
ส่วนมากเห็นบ่งวดหนึ่งแปดเจ็ด
เนาะ
แล้วก็มาเจ็ดแปดก็มาเว้าความเก่าอยู่นี่
บ่แม่นมื้ออื่นก็สิมาว่าแปดสี่เจ็ดสี่
<laughs> คันมาว่าจั่งซี้ก็โอ๊ย
คันจั่งซี้
บ่มีบ่สิอยู่แล้วเนาะ
คันจั่งซี้ เอฟ ซี แฮ่งมั่นใจเด้
ครับ
เพราะว่าบางหันนั้นเขาเสียดายแฮงเพราะว่าอีพ่อบอกแค่ตัวเดียวเด้ เนาะ
แปดเจ็ดตัวเดียวครับ
ครับ
แปดเจ็ดตัวเดียวพี่น้อง
น้องกุมารมาย่ำเจ็ดแปดมันก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่านะครับ
แต่ว่าพ่อเพิ่นหักเอาอันนั้นซื่อๆเพิ่นเอาตัวเก่าซื่อๆเพิ่นมักตัวเก่า
ครับ อ่าเป็นตัวเลขแนวทางความฝันของคุณพ่อสปอร์ตนะครับหนึ่งมิถุนายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์
หากผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับขอให้สิ่งหางวดติดเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
ครับผม สาธุ
จะไปขออนุญาตเจ้าที่นะครับจะตื่น
ให้เอฟ ซีมันหมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จะทวงลูกหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกหลานขอป้า
อยากให้ทุกคนครับ อยากให้ทุกคนบ่แพงดอก
ค่ะ
ขอโชคลาภ
ว่าแต่เพิ่นมาเพิ่นก็ตั้งแต่เพิ่นยังบ่อยากได้หยังนำเราเนาะ
เนาะ
แล้วเราสิไปแพงเฮ็ดหยังบัดนี้
ขอบคุณไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
โอ้ แม่นความมีพ่อ เอาให้เพิ่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภ
ครับให้โลดให้ได้นำกันโลดคันได้
ค่ะ
นะครับเรื่องกับความฝันของคุณพ่อสปอร์ตนะครับ
ก็ได้
อ่ะพ่อขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
นะครับขอให้โชคดี
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ